หมอลำจากเมืองมหาสารคาม
ผู้ใดล่ะคือเป็นตาลอแท้
สุดยอดพระเอกหมอลำจากเมืองมหาสารคามครับพระเอกหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัยครับ
เบิ่งจากท่าฟ้อนแล้วแม่บ่ธรรมดาได้เด้
บ่ธรรมดาครับปะทะกับนางเอกสาวจากเมืองขอนแก่น แอนแฟนบอยครับผม โอ้แอนอรดีสดับ
คอยเต
แมน เจ้าต้องสู้
คอยที่ชูเพิ่นได้ปะนี่
เล่าหาแล้ว
ฝากไมค์ก่อน
เสียงปรบมือดังๆให้ครับแอนอรดีและบอยศิริชัยครับ สุดยอดหมอลำจากเมืองมหาสารคาม ปะทะกับนางเอกสาวหมอลำ จากขอนแก่นครับ ศิลปะอีสานครับฟ้อนเกี่ยวผ้าลาสี จินตลีลาจากพระเอกหมอลำบอยศิริชัย เฮ้ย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 
เอาเดี๋ยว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 พี่ก๊อฟ คือ
นั่นเพลงไหนไอ้
แบบนี้ไม่ได้นะครับ
เพลงไหนไอ้
ศิลปินต้องฟังดนตรีด้วยนะครับเวลาแสดงเนี่ยโดยเฉพาะวันนี้มาแสดงบ้านตัวเองจะช้าๆเนิบๆแบบนี้ไม่ได้มันจะต้องเร่งครับ ตัวเองก็เร่งจังหวะหน่อย
เล่งกับไปบอกกองผู้แล้วนะมาบอกข่อยจังไง
บอแมน บอแมนนักสั้น สีเบาสู่ฟังมา ก็มันสีเหล่งบ่ได้มันเวทีหน่อยเสียได้ไอ เวทีประมาณ4 เมตรหนึ่งนี่
เดี๋ยว
เจ้าก็หันไปบอก
ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับเวทีเลย
เอาจังไหนจังวางสั้น
ขนาดเวที6 ฟุตเขายังเร่งได้เลย
เดี๋ยว
กลุ่มนี้แหละที่ไปเม้นคิดบวกคิดบวกเนี่ย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ไอเวที6 ฟุตผมขอถามคำเดียว ผ้าปูสีหยังครับ
เวทีนี่ไหม
โอ้มันมามีผ้าปู ขอเล่งๆขอยาวๆให้พระเอกหมอลำครับ
อาจารย์
นางเอกสาวหมอลำ
เฮึบเฮึบเฮึบ
เอาไหมเอาไหม เจ้าเขาเจ้าเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบึดจับบึดบึดจับบึดบึดจับบึดจับบึดจับ เกี่ยวผ้าราศี ฮึบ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  ไม่หนังไม่หนัง ไปถึงอีหยัง
พี่หนูโดนชน
หัวเข็มขัดหรือเปล่า
พี่ หนูโดนชน เต็มเต็มเลยค่ะอีหยังอ่ะ
โอ้ปิดไปก่อน
โอ้ โอ้เรายันคนเห็นของพอเรา
ตำรวจตำรวจตำรวจ ตำรวจ มีคนอวัยวะเพศแข็งตัว
หนูอธิบายไม่ถูกความรู้สึกมันอธิบายไม่ถูก อย่านะ
ระวังระวังระวัง นางเอกกระสูบบ่ถอย
เฮ้ย
โยกย้ายซ้ายเอวครับ
สุดยอดเลยครับ มือแซก
โอเค
สุดสุดเลย
เฮ้เฮ้เฮ้
แนว
โอ้ยเดนางขอหอมแก้มสะสองแรงสองสิพอได้อยู่บ่หอมแก้มสะสองแรงสองสิพอได้อยู่บ่สาวในน้อรับปากว่าได้สิขอน้องแต่งงานบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องย่านเรื่องอื่นเด้อสาวขอสะสองแรงสองบ่เป็นขอหอมแก้มแน่เม็ดเจ้าผู้สาวแก้มเปิดเปิดแน่เม็ดเจ้าผู้สาวแก้มเปิดเปิดบังเอิญได้พอตาจ้องประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทิศใดเจ้าอยู่บ้านเขตทิศใดแก้มคือขาวคือนวลขัดดีดีนอบ่แม่นหมอเดาเดือลาเฮ้บ่แม่นหมอเดาเดือลาบ่ออกคือนะว่าแก้มเจ้าหักเจแก้มนอกคืออื่นแก้มปิลีแก้มนอกคืออื่นแก้มปิลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันครับแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันครับเมียงามต้องหาเงินเก่งเมียงามต้องหาเงินเก่งยังแก้มจะเบ่งที่หอมเอาหอมเอาขนาดไอ้สู้บ่เศร้าขนาดไอ้สู้บ่เศร้าในหอมแก้มเจ้าไอ้สู้บ่ถอยใจลอยใส่ซองพวงแก้วใจลอยใส่ซองพวงแก้วในแต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มผัวบ่ให้ผัวนอกใจแก้มเบิ่งซ้ายผัวสิไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มเงินเงินคือมาเขาเลยเอิ้นแก้มเงินเงินคือมาจึงได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มให้บ่สำคัญการหอมแก้มให้บ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเฮ็ดให้มีเงินใส่
ขอนแก่นจ้า
เฮ็ดให้มี น้องเงิน ใส่ เฮ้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 
หอมเราไปเห็นงานเห็นไอ้มีเด้อเงินใส่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ
แดนเซอร์
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลำโพงเพิ่นพัง
พุ่นหัวตาแตก พุ่นอ่ะไป
ของลาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย บ่แม่นหมอเดาเดือละอาบ่แม่นหมอเดาเดือละอาบ่ออกอยู่นะว่าแก้มเจ้าหักเดแก้มน้องคืออื่นแก้มปิลีแก้มน้องคืออื่นแก้มปิลีแก้มแบบนี้กำมันเงินมันครับแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมันครับได้มีงามต้องหาเงินเก่งได้มีงามต้องหาเงินเก่งแก้มเจ้าจะเป็นที่หอมเอาหอมเอาขนาดไอ้สิตู้บ่เศร้าขนาดไอ้สิตู้บ่เศร้าได้หอมแก้มเจ้าไอ้สิตู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มในแต่แนมแล้วมันละยายแก้มผัวบ่อยตัวนอกใจแก้มผัวบ่อยตัวนอกใจแก้มเบิกซ้ายผัวจะไปหาเงินเขาเลยเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าจะได้ดอกลาขอดอกแต่งงานการหอมแก้มไผ่บอบอสำคัญ
เจ้าฮัก
หอมแก้มเป็นเรื่องที่สำคัญครับ
สำคัญมากๆ
วันไหนที่ผมไม่ได้หอมแก้มแอนอรดีผมเหมือนกับไม่มีลมหายใจเลยครับ
โอ้ยขนาดนั้นเลย ขันบ่ได้หอมแก้มมันใจขาด ฉะนั้นแล้ว หอมสะก่อนจังไปเหตุงานมันจังสิได้มีแห้งเหตุงานครับผม
การหอมแก้มไผ่บอบอสำคัญการหอมแก้มไผ่บอบอสำคัญคุณคิดว่ามันสำคัญไหมครับ
เฮ้อ
สำคัญค่ะ
แน่ บ่เล่นโตบ่หยังเลยบ่
เขาเว่ามาขนาดนี้เขาต้องเล่นตัววะนี่
อ๋อเต
การหอมแก้มมันก็สำคัญค่ะ
สำคัญอยู่ สำคัญกับ
เอาข้างใดดีเนาะ
แน่ โอ๊ย
เนี่ยพี่ก็ชอบแบบเนี้ย
ทำไม
ชอบฉวยโอกาสชอบทีเผลอ
พี่
เอาไม่ถ้าเวลาได้ทีเผลอนี่มันตื่นเต้นดีนะครับ
เออ
หอมทีเผลอนี่ตื่นเต้น
พี่บอย มันหลายเวทีแล้วนะ
หอม
ไม่คือมันหลายเวทีแล้วผมกลัวว่ามันจะล้มมันจะอะไร
ครับ
พี่บอยทำงานเยอะมาก นะครับทั้งกลางวันกลางคืน
วูบ
ใช่
กลัววูบ
งั้น พี่บอยอยู่นิ่งๆได้ไหมอยู่ซื่อๆนั่งยืนอยู่ซื่อๆ หน้าที่หอมให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าผม
นั่น
เจ้าละ
อันนี้กระเป้าโอ้โห เออช่วงซีนหอมแก้มไม่ได้ก็ชอบบิ้วเพลงมาแบบนี้
ผมว่าถ้าพี่แอนแต่งงานผมต้องไปเป่าแซกให้แล้ว
โอเค โอเคอาจารย์เดี๋ยวผมเหมารอบทั้งกลางวันกลางคืนเลย
อาจารย์
พี่บอยทำงานมาหนักแล้วทั้งกลางวันกลางคืนวันนี้ก็รับงานเยอะคุยธุระมาเยอะ
ค่ะ
มีหน้าที่ยืนอยู่ซื่อๆหน้าที่หอมแก้ม
อ๋อ เหนื่อยมาเยอะแล้ว
ครับผมหน้าที่หอมแก้ม ให้เป็นหน้าที่ของจวง
<laughs> จวง เราขึ้น จวงขึ้นมาช่วยแม่ได้หรือเปล่า
<laughs>
เออ แม่ก็คือแม่
เอาละไป เฮียเฮีย แอนไอ